กราบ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 สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้อยู่ที่บ้านสวนลุงเต่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับเนาะก็ทราบข่าวว่าเป็ด <laughs> ยังเหลือครบเหมือนเดิมเนาะหลังจากเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเป็ดก็ยังเหลือเหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอ้นึกว่าดับแนวแล้ว <laughs> อ่ะนี่ครับก็บรรยากาศ ช่วงสายๆนะครับอยู่ที่บ้านสวนครับผมวันนี้ก็มารดน้ำต้นไม้เปิดสปริงเกอร์เหมือนเดิมมาให้อาหารปลาครับผม บรรยากาศก็ร่มรื่นครับนี่แดดออกนิดนึงแต่ว่าลมพัดอ่าฤดูหนาวแต่ว่าไม่หนาวเท่าไหร่วันนี้นะอากาศพอเย็นๆครับผม ก็บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้นี่ครับ วันนี้ก็มาให้อาหารปลามาดูเป็ดอ่าเพราะว่าหลังปีใหม่มานี่เทศกาลโอ้โห สนุกสนานครับก็เลยมาดูว่าเป็ดยังเหลือครบเหมือนเดิมไหม <laughs> อ่ะก็ยังเหลือครบเหมือนเดิมครับเป็ดก็ยังอยู่ครบอ่าปลาก็ยังอยู่ครบนี่ นี่ครับ เป็ดก็รอกินอาหารนี่ประมาณนี้นี่ครับ ไหนไก่ไก่ยังเหลืออยู่ครบไหมอ่าไก่ก็ยังครบเหมือนเดิมครับ นี่เป็นเล้าไก่อ่าเล้าไก่ลุงเต่า ครับผม เวลาเราเดินครับเดินไปเป็ดมันก็จะตามดักต้อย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 นะครับย่างตามดักผมอยู่ตอนนี้ นี่ นี่นะครับ นี่เป็ดเป็ด กาบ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 สงสัยสิไปเที่ยวปีใหม่บ่เป็ด <laughs> เฮ็ดให้เจ้าของเอ่อ ตกอกตกใจหมดเลยนี่นี่นะครับ นี่ยังเหลืออยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ อันนั้นก็จะเป็นน้ำตกครับ เอฟ ซี นี่ก็จะเป็นน้ำตก นี่น้ำตก ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาครับผม นี่ ลมลืมปลาก็เริ่มตัวโตแล้วตอนนี้ น้ำ ก็สูบน้ำจากใต้ดินขึ้นมาอ่ะนะครับ เพื่อจะปล่อยน้ำ ไว้ ให้มันเต็มสระนะครับอันนั้นก็เป็นไก่ครับเนี่ย อันนั้นเป็นไก่ไก่ผูครับนะไก่ผูไก่แม่ครับ นี่มาอีกแล้วตัวนึงเนี่ย อ่า ไก่ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนี่ นี่ครับ บรรยากาศ ออกจะแดดร้อนนิดนึงที่สวนเราก็จะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับจะรู้เลยว่าใครเข้าใครออกอยู่ในบ้านสวน นี่ เป็ดมันจะมีเป็ดผู้อ่าเป็ดแม่ เดี๋ยวจะรอห่านมาทีนี้นะอ่าเอาห่านมาเลี้ยงให้มันร้องอู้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  <laughs> ห่านมันห้องจังสิบ่เฮือหรือจังไดวะอืมนี่ นี่ โอเคครับผมนี่ก็บรรยากาศช่วงสายๆที่บ้านสวนลุงเต่าสวิตเซอร์แลนด์วันนี้ก็จะเอา อาหารปลามาแล้ว นะครับ ที่แรกว่าจะเอาหัวอาหารเป็ดมาเป็ดย่านเป็ดบ่ยังครับ <laughs> มาซองเบิ่งสะก่อนสะดอกว่า อ่า หลังจากปีใหม่มาเนาะยังอยู่ครบเหมือนเดิมไก่ก็ยังเหลือ อ่า เป็ดก็ยังอยู่ครบ อืม ตกอกตกใจหมด นึกว่าเป็ดหาย อ่า สุดท้ายก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าเป็ดสงสัยจะไปเที่ยวปีใหม่ อ่า มาเมื่อวานนี่ว่าเป็ด เป็ดเหี่ยว่าซะ <laughs> มาก็ยังเหลือคือเก่าครับ นี่ สงสัยจะไปเที่ยวปีใหม่เป็ดก็ได้ โอ้ย นี่ครับ เกือบเล้าไก่เหี่ยเลยมื้อนี้ <laughs> อ่ะสุดท้ายเล้าไก่ของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปุ้นปุ้น